สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ตัดอ้อยไปกินละ อ้อยข้อตาถี่ๆแบบนี้นะ เขาไม่นิยมหรอกต้องห่างๆ เข้าใจปะ เดี๋ยวเวลาตัดนะเขาก็จะแตกใหม่แบบนี้ อืม ลอกกาบออกแบบนี้ ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย เวลาลงสวนให้ใส่ถุงมือกันนะ เข้าใจปะ เนี่ยข้อถี่ๆเนี่ยเขาไม่นิยมหรอกอ้อยอ่ะ ต้องข้อห่างๆ แบบนี้ อันนี้ก็ยังไม่ห่างมากนะ มันต้องห่างแบบ ห่างเยอะๆ แต่ตัดแล้วนะ พอตัดแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกหน่อมาใหม่ แบบต้นเนี้ย ต้นเนี้ย เนี่ย นี่ วนรกไหม รก ตัดแล้วนะ ตัดก่อน ตัดก่อน อุ้ย ตัดแล้วไป จิ้มไปเพาะไปปลูก ตรงไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวก อันนี้เอาไว้ก่อน เอาไปปลูกขยายต่อ นี่สาวน้อยทำสวนให้มา แล้วก็จะมีอ้อยดำอีกอย่างหนึ่งที่เขา เอาไปทำ เอาไปต้มทำยา ติด เอาติดที่เรามัดไอ้นี่ไว้ แป๊บหนึ่ง นี่ เอา อึ๊บ นี่ อุ้ยยังไม่ได้กวาดเลย เดี๋ยวไป ปลูกต่อ นี่ อันนี้อ้อยดำที่เอาไปต้มทำยานะจ๊ะ เนี่ย อันนี้เป็นอ้อยดำ ที่เอาไปต้มทำยา ไปตัดตัดปักปักทิมทิมไว้ ขยายไปเยอะๆ ตัดหมดเลยดีไหมนี่ ให้แตกใหม่ อุ้ย ขี้เหล็ก ไปละ เหนื่อย หนึ่งสมองสองมือทองมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องไว้นะจ๊ะ